KP Lampang Estate 1⃣0⃣0⃣1 K Phat Home ลำปาง บ้านเดี่ยวผ่อนตรงไม่ต้องง้อแบงก์ กู้ไม่ผ่าน ไม่มีสลิป ติดเครดิตบูโร ไม่ใช่ปัญหา เพราะที่นี่ผ่อนตรงกับโครงการ ง่ายกว่า เข้าถึงได้จริง ทุกอาชีพกู้ได้ รายละเอียดโครงการ บ้านเดี่ยวสวยทันสมัย เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย ที่ดิน 53.4 ถึง 69 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 120 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน โปรพิเศษ ฟรีค่าโอน ฟรีปั๊มน้ำแทงค์น้ำ ฟรีระบบกำจัดปลวก ฟรีปูหญ้าพร้อมจัดสวน ฟรีมิเตอร์น้ำไฟ ฟรีมุ้งลวดทั้งหลัง ทำเลเดินทางสะดวก ตำบลปงแสนทอง อำเภอเมืองลำปาง ตรงข้าม Global House Global House 1.9 กิโลเมตร ตลาดเก๊าจาว สถานีรถไฟ 2.9 กิโลเมตร บิ๊กซี 4 กิโลเมตร เซ็นทรัลลำปาง 5 กิโลเมตร สนใจนัดชมบ้าน ติดต่อ KP Lampang Estate 092 491 3934 Line ID 092 767 6317.